เมืองบั้งไฟโก้แตงโมหวานหมอนขวานผ้าขิด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ ตอนรับพี่น้องเข้ารับชมช่องคนไทโคกกาละจักรครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาเกี่ยวเข่านะครับ เกี่ยวเข่า อยู่หน้าเฮานี่แหละครับหน้าธงสองคอนใต้ปั๊มปตท.เป็นข้าวหอมมะลินะครับผม มะลิกขหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ใส่รถเกี่ยวเข่านะครับพี่น้อง <laughs> นะฮะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อนะครับที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผู้ขาหมวดวุฒิหรือคนไทโคกนะครับ เป็นกำลังแรงใจกันมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ภารกิจหลายครับผม <laughs> อาจจะหาพี่น้องซาแน่นะครับ ก็อย่าฝ่าว่ากันเด้อนะครับ <laughs> คอยเปลี่ยนคอยไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดินเป็นน้ำกันอย่างมั่นคงนะครับ วันนี้มาเบิ่งบรรยากาศเกี่ยวเข่านะครับ เอารถเกี่ยวเอาพี่น้อง <laughs> นะฮะ ทีแรกก็ว่าสิเกี่ยวมือนะครับผมคือสิบ่ไหวนะครับ <laughs> หลายธงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะฮะ เป็นข้าวหอมมะลินะครับ หอมมะลิกขหนึ่งศูนย์ห้า นะครับตามคำขวัญของยโสธรบ้านเฮานะครับ พี่น้องมือบรรยากาศ ทงหน้าให้บางใหญ่เลยพี่น้องครับน้ำยังยั่งอยู่ <laughs> นะฮะปล่อยบ่บกนะครับผม ก็บ่เป็นหยังนะครับลุยไปเลย <laughs> นะครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กันมาโดยตลอด นะครับ มาเทข้าวครับผม ข้าวหอมมะลิเม็ดงามๆเลยนะครับ <laughs> นะฮะ เอารถเฮานี่ละนะครับแก เม็ดงามๆอวดสวยอยู่พี่น้องเฮ็ดพันธุ์ก็ได้นะครับข้าวหอมมะลิเฮานะฮะ ก็มีเฒ่าแก่เพิ่นมา ขอซื้อไปเฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์แล้วก็มีนะครับผม แบ่งกันไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่งามคัก